สมุนไพร ว่านพญานาคราช ว่านพญานาคราชเป็นพืชตระกูลกระบองเพชร มีลักษณะของลำต้นยาวทรงกระบอกฉ่ำน้ำ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-4 เซน มีความยาววัดได้ถึง 60 เซน มีตารูปขนมเปียกปูนหรือรูปหกเหลี่ยมรอบลำต้น ตรงกลางตาจะมีหนามขนาด 1-2 มิลลิเมตร สีแดงอยู่ 2 อัน ใบมีลักษณะคล้ายใบพาย ส่วนปลายใบแหลม ใบจะไม่มีก้านออกจากลำต้น ความยาวสูงสุดของใบประมาณ 10 เซนติเมตร ใบมักจะมีสีแดงเมื่อโดนแดดจัด เป็นไม้ที่ทนแล้งชอบแดด ตายอดใหม่จะแตกจากโคนต้นและแตกเป็นกิ่งได้ ดอกของว่านพญานาคราชจะออกเมื่อต้นแก่ โดยจะออกบริเวณตาของลำต้น ดอกจะมีลักษณะเหมือนหูกระต่ายหงาย กลีบดอกบนชั้นนอกจะแบน ส่วนกลีบดอกล่างชั้นนอกจะยาว ตรงปลายกลีบมีรอยหยัก มีวงกลมสีแดงที่ดอกชั้นใน เกสรจะเป็นสีเหลือง ดอกจะออกห่างจากยอดประมาณ 3-4 ชั้น โดยที่ตาจะล้อมยอดเอาไว้ สำหรับสรรพคุณทางยา ใช้ในการถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย เช่น งู แมลงป่อง ตะขาบ หรือเราจะนำต้นมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาว 40 ดีกรี หรือน้ำซาวข้าว ใช้พอกปิดบาดแผลที่โดนสุนัขกัด จะช่วยบรรเทาอาการปวดให้ทุเลาลงได้ สำหรับความเชื่อเรื่องเป็นไม้มงคล คนไทยเชื่อว่าถ้าหากปลูกไว้ที่บ้านจะเป็นการเสริมดวงให้แก่คนในบ้าน และถ้าต้นมีขนาดใหญ่ยาวและสวยงามก็ยิ่งจะดี เชื่อว่าจะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน จะเป็นคนที่มีบุญวาสนาบารมี อยู่เย็นเป็นสุข มียศถาบรรดาศักดิ์ครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย